ขอบคุณแฟนๆครับ ที่นำมาเป็นกำลังใจ ตั้งแต่หน้าที่ตอนจนถึงหน้าที่สุดท้าย ฝากทุกการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆศิลปินน้ำเด้อ และก็อย่าลืมติดตาม ไลฟ์สดกลุ่มปิด โปรโมชั่นพิเศษ 3 คืนกับ270 บาทนะช่วงเวลานี้ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย ประกอบธุรกิจการงานใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการ คิดเงินขอให้เป็นเงินนะพี่น้องเด้อ คิดทองขอให้เป็นทองขอให้เงินไหลกล่องทองไหลมา หายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคห้ากันสุขุสุขคน ความเจ็บจะได้ความไข่ยามีเพิ่นมา ดูแลสุขภาพ ครับ จักหน่อยกับสิเขาบรรยากาศหน้าหนาวเนาะ ขอพี่น้องมีความสุขทุกท่าน เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่มาให้กำลังใจ มาลัยน้ำใจกับทุกๆศิลปิน สำหรับค่ำคืนนี้ครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกศิลปินทุกชีวิตบนเวทีแห่งนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่ะครับ ตอนนี้ก็ <coughs> ตี 5แล้วนะครับ ก็เต้ยลาสำหรับ พี่น้องชาวลพบุรีนะครับ อยู่กันถึงจนเลิกนะครับ อยู่กันเยอะมากๆเลยนะฮะนี่นะฮะโอ้โหเยอะมาก สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะเดินทางไปต่อที่เพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาวเพชรบูรณ์รอต้อนรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ ได้ข่าวว่าอากาศที่เพชรบูรณ์นะครับ โอ้ ดี <laughs> อากาศดีแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวทีมงานก็จะเดินทางไปแล้วนะฮะนี่นะครับบรรยากาศทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องยังไม่อยากจะเลิกกันเลยนะครับวันนี้
นี่มี
นี่ FC ป่าช่วยพาม่วนก็มาด้วยนะฮะนี่ นี่ฮะโอ้โหทุกคนสนุกสนานมากเลยนะฮะนี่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  นะครับ ยังไม่อยากจะกลับกันเลยนะครับ
แป๊บเลย เหมือนฉันเหมือน
นะครับก็ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ อยากจะไปชมที่ไหนตามที่ไหนนะครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ใครที่ไม่สามารถมาชมหน้างานได้ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับ สามารถทักได้ไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดู บรรยากาศหลัง ฮ้านกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ทุกคน เก็บของยัง
รอกะลี
เก็บของยัง เก็บของยัง เดี๋ยวพี่ไปเก็บของก่อน อ่ะ นะครับ FC ยังไม่อยากจะกลับกันเลยนะครับกำลังสนุกสนานเลยนะครับนี่ สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ที่ลพบุรีนะครับ คืนนี้ก็เป็นคืนที่สองของผมแล้วที่มาอยู่ซอดแจ้งนะฮะ ก็พยายามจะปรับดูนะครับ ว่าตัวเองนั้น มาอยู่แล้วเป็นยังไงนะครับ คงจะไม่ได้อยู่ทุกงานนะครับ ทุกคนก็มาลองดูนะฮะ ลองดูก็มีภารกิจหลายๆอย่าง การนักดนตรีก็เก็บของ สวัสดีครับสวัสดีครับ ของไฟดับยังเนี่ย ดับแล้ว นี่นะฮะอุปกรณ์ของเราอุปกรณ์สำคัญของเราเลยนะฮะของบอสโจเลย ผมก็ต้องเอากลับไปด้วย ถ้าไม่มีเครื่องนี้ตายเลยคืนนี้ นะครับ เราลุ้นกันอยู่ทั้งคืนนะครับว่า จะไลฟ์สดได้หรือเปล่า นะครับเกือบไม่รอดนะครับทุกคน ต้องขอบคุณอุปกรณ์นี้นะครับที่บอสโจ ได้ลงทุนหลายบาทนะครับเนี่ยเครื่องนี้หลายบาทเลยนะ ฮะเครื่องเล็กๆแค่นี้หลายบาทเลย นะครับ ไป เจอกันใหม่นะฮะ จ้าสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันที่เพชรบูรณ์
เจอกันจะ พรุ่งนี้เนาะ
ใช่ ถ้าไม่มีเครื่องนี้ตายเลยผม เร็วๆสิได้กลับพร้อมกัน
เอามันว่าจะไม่ไป
นี่เครื่องนี้มันอยู่กับพี่เนี่ยงานเข้าเนี่ย
ไป
<laughs> ก็เลยต้องไปเนี่ย นางเอกเรายังติดลมอยู่นะฮะเนี่ย โอ้อย่างนี้ป๋าเช่รักตาเลยนะ
ขอบคุณนะคะแม่
<laughs> เอาวันนี้เรานัดกันไปเที่ยวไม่ใช่เหรอแหม่ม วันนี้เรานัดไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ ภูทับเบิกไม่ใช่เหรอ ผมแอม <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันที่เพชรบูรณ์นะครับนี่ FC ก็ยังไม่อยากจะกลับกันเลยนะครับยังสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ